ฟ้าเขียนอะไรให้ผมหน่อยครับมาแปลว่าอะไรครับถ้าวันหนึ่งคุณต้นมีศรัทธาม,มากพอคุณต้นก็จะเข้าใจค่ะที่นี่หนุ่มสาวย้ายออกไปเยอะหรืออยู่แต่นคนแก่แกมีคุณนี้และที่ย้ายเข้ามาสนักงานใหญ่ส่งผมมาวางระบบใหม่ที่นี่ครับแล้วไม่คุยหรือยังไงพ่อคะพ่อเป็นยังไงบ้างเพิ่คิดถึงพ่อจังเลย นีเนี่ยเราจะดูแลเฟิร์นเองเราสัญญาถ้าทุกอย่างเข้าที่เข้าทางคุณต้นก็จะย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพใช่ไหมก็คงอย่างนั้นนะครับถ้าแม่มีอะไรเปลี่ยนใจผมก่อนถ้าเกิดว่าได้เข้าชิงกับกรเซนจริงๆอ่ะมั่นใจขนาดไหนอ่อยังไงกรเซนก็เหนือกว่ายอมรับนะแต่ไม่ยอมแพ้ <c oughs> มัวแต่ไปบ,บ้าบอกับกีฬาไร้ค่าแบบนั้นไปทำไมหาสิ่งดีๆให้แกกับไม่เอาแล้วลิเกฮูลูของป้ามันดีนะเรอแล้วมึงว่าไงวะมึงจะเลิกเล่นงั้นเหรอผมชอบที่นี่นะชอบบรรยากาศที่นี่ชอบผู้คนที่นี่ชอบที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้กูชอบเลยแล้วเขาเป็ชายแบบไหนก็ <c oughs> คนที่ผมมีรู้สาวอยู่คนเดียวไม่อยากเห็นแกเสียใจหนูว่าป้าแค่ไม่ชอบหน้าคุณต้นเขามากกว่ามีฟาติมาทิ้งป้าเพราะเรื่องผู้ชายคนนี้เลยทำไมป้าไม่ย้ายออกไปสักทีที่นี่มันอันรายใครๆเขาก็ย้ายออกกันไปหมดแล้วป้าเกิดที่นี่ป้าข,าขอตายที่นี่ บางอย่างเนี่ยถ้าไม่รีบพูดอาจจะเสียใจได้มึงรู้สึกไงกับเฟิร์นมึงก็พูดมาดิวะ